สวัสดีครับพบกับผมงานช่างใครก็ทำได้ คลิปวิดีโอนี้ผมจะพามาดูแนวทางการซ่อมรถยนต์ Honda City ปี สองพันสิบแปด นะครับรหัสเครื่องยนต์ แอล สิบห้า แซด หนึ่ง นะครับ อาการที่เสียนะครับ ก็คือเวลาเครื่องร้อนจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้วก็เวลาเครื่องร้อนจัดๆจะทำให้เครื่องดับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ ต้องรอให้เครื่องเย็นก่อนนะครับ อาการนี้ผมได้พารถเข้าอู่และก็ศูนย์ให้บริการต่างๆนะครับ อู่หรือศูนย์ให้บริการนะครับ มักจะบอกว่าแบตเตอรี่เสีย ปั๊มติ๊กเสีย หัวฉีดเสีย อีกต่างๆ นานามากมายนะครับ จนผมได้ไปทำการศึกษาเรื่องระบบเครื่องยนต์ของรหัส แอล สิบห้า แซด หนึ่ง นะครับทำให้ผมพบว่านะครับอาการของมันนะครับ ก็น่าจะเป็นที่เซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงหรือเซ็นเซอร์เพลาราวลิ้นนะครับ อาการที่ผมไปหามานะครับ อาการนี้จะทำให้เครื่องสแกนเนอร์เข้าไปอ่านในกล่องหลักไม่ได้นะครับ มันจะไม่มีโค้ดโชว์อะไรเลยนะครับ ตรงหน้าปัดในเครื่องสแกนก็จะไม่โชว์นะครับ นี่นะครับอาการของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาแนะนำอะไรต่างๆนะครับ ที่ผมได้ทำการซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ และนี่นะครับเป็นอะไหล่ทั้งหมดที่ผมได้สั่งอะไหล่จากศูนย์บริการมาเลยนะครับ เป็นของแท้ทั้งหมดนะครับ ผมสั่งจากศูนย์ Honda เลยนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์พวกนี้นะครับมีของทั้งเกรดไต้หวันเกรดจีนเยอะแยะมากมายนะครับ เวลาไปซื้ออู่นอก ผมไม่ค่อยไว้ใจเลยนะครับ ผมก็เลยทำการเบิกอะไหล่จากศูนย์ Honda มาเลยนะครับ ก็เซ็นเซอร์นะครับต้องใช้เวลารอนะครับ เวลาสั่งนะครับ แล้วก็ผมได้ทำการซื้อหัวเทียนมาด้วยนะครับ เพราะว่ารถได้ผ่านการใช้งานมาประมาณ หนึ่งแสนกิโลแล้วนะครับ ได้รอบเปลี่ยนแล้วนะครับ ผมก็เลยทำการซื้อมาทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการดูไปทีละชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหัวเทียนกันก่อนดีกว่านะครับ นี่นะครับหัวเทียนของ Honda City ปี สองพันสิบแปด นะครับ หรือว่ารหัสเครื่อง แอล สิบห้า แซด หนึ่ง นะครับ นี่นะครับจะมีอยู่สี่หัวนะครับ นี่นะครับ รหัสของมันนะครับ นี่นะครับ part number ของมันนะครับ นี่นะครับจะมีอยู่สี่หัวนะครับหัวเทียนต่อหนึ่งหัวนะครับ ของแท้จะตกอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับหกร้อยกว่าบาทถึงเจ็ดร้อยนะครับ ต่อหนึ่งหัวนะครับ เดี๋ยวจะมาดูด้านในนะครับ นี่นะครับ แกะออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าสั่งซื้อตามอินเทอร์เน็ตก็มีขายนะครับ แต่ผมไม่ค่อยเชื่อใจของพวกนั้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ของอะไรสินค้าของ Honda หรือของรุ่นต่างๆ ก็มีของที่ของเทียมเยอะนะครับ นี่นะครับจะสังเกตได้ว่านะครับ หัวของมันจะเป็นหัวเทียนเข็มนะครับ นี่นะครับ หัวมันจะแหลมนะครับ ซึ่งหัวเทียนตรงนี้นะครับ จะทำจากแร่อิริเดียมนะครับ จะทำให้สามารถทนความร้อนได้ดีนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นำประกายไฟได้ได้ดีกว่าหัวเทียนตามปกตินะครับ ท่านที่จะซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ มันจะมีเครื่องมืออยู่หนึ่งหนึ่งตัวนะครับ ที่ท่านต้องไปซื้อมาเพื่อที่จะเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ คือ ลูกบล็อกเบอร์สิบหกตัวยาวนะครับ นี่นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ต้องมีลูกยางอยู่ข้างในด้วยนะครับ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ลูกยางนะครับ ลูกยางตัวนี้เอาไว้สำหรับดูดหัวเทียนขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เมื่อเราใส่ลงไปใช่ไหมครับ มันจะอยู่ในรูลึกนะครับ เดี๋ยวตอนเปลี่ยนผมจะไปใส่ให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับ เวลาเราขันสุดมันก็จะดึงออกมาได้นะครับ พร้อมลูกบล็อกเลยนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ มันก็จะร่วงนะครับ เราขันเสร็จแล้วก็มันจะร่วงออกนะครับ จะดึงหัวเทียนขึ้นมาไม่ได้นะครับ แนะนำให้ไปซื้อมาเลยนะครับ ถ้าท่านจะเปลี่ยนเองนะครับ นี่นะครับ หัวเทียนก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยว เราไปทำการดูอะไรตัวต่อไปกันเลยนะครับ ผมขอ อธิบายอีกนิดนึงนะครับ อาการเสียที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ คือเครื่องร้อนแล้วดับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ต้องรอให้เครื่องเย็นแล้วก็สตาร์ทติดก่อนนะครับ มันมีได้หลายอย่างนะครับ มันมีหลายปัจจัยที่ทำให้เครื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับ อย่าตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนอ่าเซ็นเซอร์ตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันต้องเช็คหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มติ๊ก คอยหัวเทียน หัวฉีด ทุกอย่างนะครับ ต้องทำงานสมดุลกันนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ มีเซ็นเซอร์หลายตัวนะครับ แต่ที่ผมคาดเดาไว้นะครับ เพราะว่าผมได้ทำการเช็คแรงดันปั๊มติ๊กแล้วก็หัวฉีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แรงดันปั๊มติ๊กก็ได้ทำการ จ่ายน้ำมันมาตามบาร์ที่ค่าค่าผู้ผลิตกำหนดนะครับ ผมให้ร้านที่เขาเช็คหัวฉีดเช็คให้แล้วนะครับ ว่ามันทำงานได้ตามปกตินะครับ สรุปนะครับคือไม่ได้เป็นที่ปั๊มติ๊กนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นที่หัวฉีดนะครับ แล้วก็ ไม่ได้เป็นที่หัวเทียนนะครับ ตอนที่มันมีอาการนะครับ ก็น้ำมันไม่จ่ายมาที่หัวฉีดนะครับ แล้วก็ ไฟไม่ได้สั่งจ่ายมาที่คอยหัวเทียนนะครับ ผมก็จะสรุปได้ว่านะครับเซ็นเซอร์สองตัวนี้นะครับ ไม่ส่งค่าไปที่กล่องหลักนะครับ แล้วก็ทำให้กล่องไม่รู้ว่ามันจะต้องจุดระเบิดหรือจ่ายน้ำมันในจังหวะไหนนะครับ นี่นะครับสองตัวนี้นะครับ จะเป็น ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ จะติดอยู่ที่แคร้งนะครับ ติดอยู่ที่แคร้งฝั่งขวานะครับ อยู่ข้างใต้นะครับ เดี๋ยวตอนในเปลี่ยนผมจะพาไปดูตำแหน่งอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วนี่คือเป็นเซ็นเซอร์เพลาลิ้นนะครับ หรือเซ็นเซอร์ลูกเบี้ยวนะครับ มันจะอยู่ตรงที่เสื้อสูบนะครับ ออยู่หลังลิ้นปีกผีเสื้อครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายหลักการทำงานของ เซ็นเซอร์ทั้งสองตัวนี้นะครับ รถทุกคันจะมีเซ็นเซอร์ทั้งสองตัวนี้นะครับ แต่บางรุ่นก็อาจจะมีมากกว่า สองตัวนะครับ อาจจะมีหลายๆตัวนะครับ แต่ Honda City รหัสเครื่อง แอล สิบห้า แซด หนึ่ง นะครับ มันจะมีอยู่สองตัวนะครับ นี่นะครับสองตัวนี้นะครับ หน้าที่ของมันคือเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ จะอ่านตำแหน่งของลูกสูบนะครับ ลูกสูบจะมีอยู่ทั้งหมดสี่สูบนะครับ มันจะระเบิดอ่ามันจะ มันจะสั่งจ่ายน้ำมันแล้วก็สั่งให้หัวเทียนทำการระเบิดของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นะครับจะมีทั้งหมดสี่จังหวะนะครับ มันจะมีดูดอัดระเบิดคายตัวนี้นะครับ ทั้งสองตัวนี้นะครับ จะทำให้เครื่องยนต์รับรู้ว่าจะต้องจ่ายน้ำมันตรงไหน จ่ายไฟตรงไหนนะครับ แล้วก็ แล้วก็จะทำการประมวลผลแล้วก็ทำการให้กล่องสั่งน้ำมันฉีดแล้วก็ สั่งให้หัวเทียนทำการจุดระเบิดนะครับ นี่นะครับหลักการหน้าที่การทำงานของมันมีอยู่แค่นี้เลยนะครับ ส่วนอาการที่มันเสียนะครับ มันไม่ได้เสียไปเลยสักทีเดียวนะครับ ผมไม่ได้ตัดสินผมไม่ได้ตัดสินว่ามันจะเสียทีเดียวนะครับ มันเป็นการอาการแบบเสื่อมครับ เวลามันร้อนนะครับ แล้วมันจะให้ค่าที่เพี้ยนนะครับ ไปที่กล่องนะครับ เวลาเครื่องเย็นก็ปกตินะครับ ค่าที่จ่ายไปที่กล่องก็ปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าสองตัวนี้ทำงานผิดปกตินะครับ เครื่องยนต์ก็จะไม่สั่งจ่ายน้ำมัน แล้วก็ไม่สั่งให้หัวเทียนจุดระเบิดนะครับ เพราะว่าป้องกันเครื่องยนต์กับสึกหรอนะครับ นี่นะครับ หน้าที่หลักๆของมันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะดูข้างในกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มแกะที่ เซ็นเซอร์เพลาเพลาข้อเหวี่ยงออกเซ็นเซอร์เพลาราวลิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการเริ่มแกะที่ เซ็นเซอร์เพลาราวลิ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์เพลาลิ้นนะครับ นี่นะครับ รหัสของมันนะครับ ถ้าท่านใดใช้รุ่นเดียวกับของผมนะครับ ก็แคป ไปซื้ออะไรได้เลยนะครับ ผมจะมาทำการแกะดูข้างในนะครับ นี่นะครับ หน้าตาของมันนะครับ เห็นแวบแรกก็อาจจะคล้ายๆหัวฉีดอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับเป็นเซ็นเซอร์ เพลาราวลิ้นนะครับ หรือเซ็นเซอร์บอกตำแหน่งของ ลูกเบี้ยวนะครับ บอกตำแหน่งว่าสูบในปิดสูบในเปิดนะครับ ตรงปลายนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับ ถ้าเราเอาเหล็กมาติดนะครับ มันจะดูดนะครับ เพราะว่าในเซนในเพลาราวลิ้นนะครับ ที่เป็นวงกลมนะครับ เซ็นเซอร์มันจะมันจะหมุนนะครับ แล้วก็มันจะฝังแม่เหล็กไว้เป็นจุดๆนะครับ ทำให้เรารู้ว่าตำแหน่งไหนทำให้กล่องของเครื่องยนต์รู้ว่าตำแหน่งไหน ต้องจ่ายน้ำมันตำแหน่งไหนต้อง ต้องจุดระเบิดนะครับ มันก็จะทำงานสัมพันธ์กันนะครับ ระหว่างเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ นี่นะครับ หน้าตาของเซ็นเซอร์เพลาราวลิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการแกะเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ นี่นะครับหน้าตาของเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ หน้าตาก็จะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงจะยาวกว่านะครับ แล้วก็มี O-ring เป็นสีแดงนะครับ ตรงนี้จะอยู่ที่แคร้งนะครับ อยู่ที่ อยู่ที่แคร้งฝั่งเกียร์นะครับ อยู่ที่ข้างล่างแคร้งนะครับ เราต้องยกรถลอยแล้วก็เราจะเห็นตำแหน่งของมันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาเราเปลี่ยนเราให้เราเปลี่ยนทั้งคู่เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้คือเซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยวนะครับ ตัวนี้คือเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ นี่นะครับ สองตัวนะครับจะทำงาน สัมพันธ์กันนะครับ สมมุติสมมุติว่าตัวนี้ สั่งให้ หัวฉีดจ่ายน้ำมันนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเช็คชัวร์นะครับ จะทำงานไปพร้อม ๆ กันนะครับ ว่า ตัวไหนจะทำงานผิดพลาดไม่ได้นะครับ ตัวนี้เหมือนตัวนี้สั่งการให้หัวเทียนจุดระเบิด แล้วก็จะมาทำการเช็คอีกทีนะครับ ว่าที่เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ หรือไม่ก็เพลาข้อเหวี่ยง สั่งให้หัวเทียนจ่ายไฟไปนะครับ แล้วก็จะมาเช็คอีกทีครับ มันก็จะทำงานสัมพันธ์กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์แบบไหนนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่แบบนี้นะครับ แต่แต่จะมากแต่จะน้อยก็ขึ้นอยู่กับรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มอเตอร์ไซค์หรือรถ บรรทุกรถอะไรนะครับ มันก็มีทั้งนั้นนะครับ เหมือนรถมอเตอร์ไซค์นะครับเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ มันก็คือ plunger ดีๆนี่เองนี่แหละครับ นี่นะครับ แต่ของเครื่องยนต์นะครับ มันก็จะมีอย่างน้อยนะครับ ที่ผมเคยเห็นมานะครับสองตัวขึ้นไปนะครับ เผื่อยิ่งมีหลายตัวยิ่ง ยิ่งทำการสั่งให้มันจุดระเบิดหรือจ่ายน้ำมันที่เสถียรนะครับ นี่นะครับ ผมจะแนะนำว่าเวลาซื้ออะไรนะครับ ระวังของปลอมด้วยนะครับ เพราะว่าสมัยนี้ของแท้กับ ของปลอมแยกกันยากซะเหลือเกินเลยนะครับ ผมแยกกันไม่ออกหรอกนะครับ เพราะว่าผมจะได้ทำการผมทำการเบิกอะไรที่ศูนย์เลยนะครับ แท้แน่นอนนะครับ นี่นะครับกล่องนะครับ แต่ต้องใช้เวลารออะไรนะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดเซ็นเซอร์ ชุดเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน นะครับ แล้วก็ เซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงมีราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ แล้วแต่ศูนย์นะครับ แล้วแต่ศูนย์ให้บริการนะครับ อาจจะได้ถูกหรือ แพงหรือประมาณนี้ก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าแต่ละศูนย์จะราคาเท่ากันหรือเปล่านะครับ ก็คลิปนี้ก็ผมมาอธิบายหลักการทำงานนะครับ แล้วก็ ให้ดูหน้าตาอะไหล่ของที่ผมจะเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาทำการ เปลี่ยนลงตัวเครื่องเลยนะครับ หรือว่าเปลี่ยนลงในตัวรถเลยนะครับ ก็ขอฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ